ครับอยู่ในรายการผมชื่อครับผมวันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft ครับผมในซีรีส์เกาะลอยฟ้าครับผมเย มาผมไปเล่นกันเลย แล้วสักครู่ครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอคัดตอนที่เข้าเกาะลอยฟ้าเลยแล้วกันนะผม ผมพูดผิดครับ ผมไม่ได้มาอยู่ในซีรีส์เกาะ ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เฉยๆพูดผิดขอโทษครับผมขอโทษ มากดปุ่มนี้เข้าไว้กดปุ่มนี้
ผีอยู่นั่นเด้
ง่า นี่ไงเออว่ะเกาะจริงๆด้วย
แล้วก็กดดันกดเข้าไปนั่นเลย
เกาะจริงด้วยครับเกาะจริงๆด้วยอันนี้คือ
กดไหน พอแล้ว
เออนี่แหละถูกแล้ว รอสักครู่ เออต
กดไหน กดไหน
ก กดเริ่มเลยกดเริ่ม ของตกด้วยฮะ
ยังไม่ทันได้เริ่มอยู่ กดอันไหนไปที่นี่
กดเริ่มเลย ปิด กดอันนี้ปิดนะมันจะขึ้น3 2 1โอเคผมอันนี้มันก็มาแค่ดึงค่าผมอาจจะได้ยินเสียงไอ้เนก็ขอประทานอภัยด้วยผมมาเรามาเล่นไกลๆเนกันดีกว่าจะได้ยินเสียงมัน
สวัสดีครับ
มันนี่คือไอเนนะไอเนมันเป็นเขาเรียกเป็นเด็กแถวๆบ้านเนี่ย
กำลังจะมาเล่นเกมผีครับ
เดี๋ยว โอ้ my goodness โอ้มีต้นไม้แดง
จะเล่นนะครับ ผมกลัว ต้องแอบกันนะครับ ผมเล่นเป็นนะครับไม่ผี
มาผมมา
นี่มันออกไปข้างนอกแล้วครับ
ขยายพื้นที่ก่อนขยายพื้นที่
เราต้องไปซ่อน
ทุบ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  จะได้เลยก็มีหนึ่งอันนี้นาน เอาปักไว้ก่อน เอามาสักหนึ่งอันก่อนครับทุบครับ โอเคครับ pickaxe สามปั๊บ
นะครับ
ปั๊บ
บ๊ายบายเรียนดีนะครับ
ปั๊บ ปั๊บ โอเคผมมาต่อเลยเอาจะมี pickaxe สองอันยังไงเนี่ย อุ้ยตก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 อุ้ยอุ้ย pickaxe
พี่ฟิล์มพี่ ไปขึ้น
โอ้เสียใจเลยฮะ เสียใจอะ
เฮ้ยพี่ฟิล์มตอนอยู่พี่
จ้า
เร็วๆ
แป๊บผมขอทำให้พื้นที่ไอ้เนี่ยเข้ากันก่อน
พี่เร็วๆแล้วแกแล้วแต่พี่จะน่าจะโซ่แล้ว
โซ่กดตรงนี้
แต่น่าจะไปดู
ไปดูก็ กดออกเข้าแกลเลอรี่ที่พี่บอก โอเคผมมาต่อกันเลยอันนี้มันก็เขาเลยมันคุยเรื่องของมันอยู่
แบะ
เมื่อไรจะสู้ต่อไป เมื่อไรจะเลิกกัน
หนากู
เราเมียจะให้เอ็มวาย
ดีเถอะวะ
หนาก็สัก
ดูยังเนี่ยกดตรงนี้ ปั๊บ รอสักครู่
เนี่ยสนุกแน่ กดอะไร
กดผิดเข้าแกลลี่
นี่ไง นี่ไงกดอันนี้ดู
นี่ไง โอเคผมมาต่อเลยเมื่อกี้ผมก็ไปทำมีเน็ตมา จ้าบ โอ้ยังว่าทำไมปีนขึ้นไม่ได้วะ
เกมผีเฮา เกมผีมันก็บ่เห็นเกมผีเลย
ประมาณนี้พอได้ฮะแล้วก็จึ๊บจึ๊บ
ก็เฮ็ดศาสตร์นี่
จึ๊บแล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้โอเคผม แบบ เดี๋ยวต้องทำนี่ที่พามหินกัน
ผมก็เล่นศาสตร์เลย
ทำนี้แล้วกันนะ ใช้มือคนนี่แหละครับดีสุดละ
ผมไปไปไป เข้าไปเล่น
โอเคผมอาจจะ
เกมผี
โทษ
เออเกมผี
เนี่ยได้บ่
ฮะ
อยู่ได้เนี่ยได้บอกว่าอันเนี้ยนี่
ได้ไผ
นั่น
แม่บอกไผ บอกมึงผู้เดียวพี่ไปกลับบ้านเด้อผู้สายบ้านเดี๋ยวไปซื้อเด้
ขอเล่นปืน
บัว เดี๋ยวให้อ้ายกลับไปเฮียน ไปเฮีย ไป เร็วเริ่มแล้วไปเร็วเนี่ยออกไปเลย เอานั่นเล่นเนี่ยเนาะลงเลยเกมผีเย้าเย้า
โอ้ยตก
เนี่ยมึงก็เล่นไปหา
สวัสดีครับผมจะไปเล่นเกมสลามนะครับ
ไปผมขออนุญาตมันใช้สุดได้ไหมเนี่ยจะปรับไปมาตามไปเอาของด้านล่าง
ผมกับคิวนะครับ ไม่เกี่ยว
โอเคผมได้
ตายแล้ว
เนทบอกเสียงนี้เนท โอเคผมลงไปเอาของได้แล้วกันนะพี่เจ้า โอ้ของด้านล่างเก่งมาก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 
ตอนนี้ ตาของเราก็ใส่ชุดเกราะ
แต่ผมไม่ทันได้ซื้อตัวอยู่
กูบอกว่าอะไรเนาะ
ผมไม่ทันได้ซื้อตัวอยู่ครับใช่ไหมเกียว
เงินไป
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่น
กำลังจะเล่นนะครับ
เราเลือกดูของก่อนนะครับ
คิว
ไม่กูบอกว่าภาษา
ผมกำลังจะเล่นนะครับ โอ้ได้แก หาว่าน้ำอันนี้
มาผม
ต้องดูเล่นครับมัน
MODE ว่า
โดน
0ของก็กลับมาอยู่ในมือผมเช่นเคยผม มาเก็บของเก็บของเก็บของก่อน
เล่นนะครับ
ไว้ตก แม่มี7อันใช่ไหม
ไปบ้านพี่ฟิล์มทำไมอยู่บนก้อนเมฆเลย โอ้บ้านพี่ฟิล์ม
เล่นนะครับ
คิวคิวคิว คิว
อย่าง บ้าบอลวก แย่งเสียงดัง แต่ว่าคุณหนวกหูนะ ว่าแย่งเสียง
มันไม่บอก
ก็ไม่กลัวนะ
คนไปดูตรงนี้เลยซ่อนยังไงเนี่ย ไม่รู้แต่ที่เนี่ยวางมันเนี่ย
หมด
แล้วมีดินไหม
ผม เล่นครับ
ไม่มีฮะมีแต่นี่
มันเล่นยากนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปกินคนทอง
มันกินไม่ได้นะครับ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เรากินไม่อยู่เลยครับมันว่ายน้ำเร็วเกินไปครับ
วางแล้วว่าตรง นี่
ผม
ตอนนี้ผม
โอเค
กระโดด
กำลังจะ
เก็บถังไว้ตรง
ไปกระโดดกินคนกันแล้วครับประตูนะครับตอนนี้
อีกอย่างยืนนะครับ
อ้าว
ประตูมิติไม่เปิดยังไม่เปิดให้เรานะครับ
จะ
เพราะว่า
โอเคได้แล้วที่ปั๊มหิน
ตอนนี้พวกเราจะ ไปดูสมบัติกัน
นี่ที่ปั๊มหินแบบเก่าๆ
แต่ปลานี้มันกินไม่นะแต่ปลานี้มันกินไม่ได้นะครับ
เย้ ขอเสกมาใหม่ดีกัน
ผมกำลังไปหาสมบัตินะครับ
ตอนนี้ผมกำลังจะไปดูสมบัติมันเขียนว่าป้ายข้างล่างมันจะมีสมบัตินะครับเอ้ยเราได้กินปลาทองกันแล้วนะครับตอนนี้
ลาวา
ยังเปิดไม่ได้นะครับตอนนี้มันล็อกอยู่นะครับ
มันล็อก ผมก็เลยจะไปกินคนนะครับ กินคนได้พอดีเลยครับ
แชร์ทองครับ
แต่ลูกผมก็มีนะครับ
อ้าวฟัก
ลูกผมไม่ช่วยอะไรผมเลยครับ
กินแต่ปลาน้อยๆ
มันช่วย
ผมขออนุญาตนะ
เลย
ใช่ครับ มันไม่ช่วย
แต่ผมกินได้ไม่เยอะ
ถ้าอยู่แบบนี้ผมอยู่ไม่ได้หรอก
เพราะฉะนั้นมันไม่คือฉลาม
แต่ผมเป็นฉลามผมลงน้ำลึกไม่ได้เพราะว่าผมจะหายใจไม่ออก
นะครับ ไม่งั้นผมตาย ผมเก็บทอง ผมได้กินนะครับ
ผมได้กินคนกันแล้วโอ้มันแมงมา
โอเคนะขอทีละโยนดินทิ้งทีนี้โยนดินทิ้ง
มันไม่ช่วยอะไรเลย
เนี่ยปลา
โอเค
เฮ้ยปลาทอง
ผมไม่ทองหมดแล้วครับ
ปลากันปลาทอง
ขึ้นแรกขอจอดแมวเช้านะ
แต่ทุกคนอยากดาวน์โหลดก็ไปดาวน์โหลดดูข้างล่างนะ
ทับ
ครับ
G A M E M O D E เว้นวรรค ไม่ใช่หนึ่ง ทับ G A M E M O D E เว้นวรรค0คิวกาฟิลไอคิวขามึงอะ ขา
กำลังไปพบมันกันนะ
ตอนนี้
บ๊ายบาย
ผมตายแล้วครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้พวกเรา
โอเค ชึบโอเค โอ้ฝนตกอีกแล้วนี่
โอ้ย
ต้นไม้ก็ไม่โตอีกเออ
เก็บเสียง
สามารถพูดไทยได้อย่างชัดเจนนะคะเพราะว่าอยู่เมืองไทยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรพบโทรศัพท์มือถือยี่ห้อต่างๆทั้งหมด 27 เครื่องที่กรีดมาจาก RCA สีลมแล้วก็ถนนพระโขนงไปจับกุมได้ในห้องเช่าที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะหนึ่งในผู้เสียหายคือคุณฐานัทดาวแจ้งก็มาดูของกลางเป็น
หัวเลยใช่ป่ะ เออ มึงก็จะ มึง เครื่องเอาไป
iPhone 7 Plus นะคะเปิดเผยว่าจังหวะที่เที่ยวอยู่คนเยอะมากแล้วเพิ่งมารู้ตัวอีกทีว่าโทรศัพท์หายเลยติดตามตาม
กลางอยู่กันยังอีกหลายที่ไหนที่
ครับ
โปรแกรมติดตามโทรศัพท์ก็ปรากฏว่าสัญญาณหายไปเจ้าหน้าที่แจ้งให้
ครับ
แม่นบ่
ทราบแล้วก็ให้มาดูของกลางด้วยตนเองก็มาพบนะคะวันนี้ประชาสัมพันธ์เลยนะคะผ่านทางช่อง Workpoint ว่าถ้าใครที่เป็นผู้เสียหายและไปเที่ยวในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะก็คือในช่วงสงกรานต์ RCA สีลมข้อหาโทรศัพท์หายก็ไปดูของกลางได้ที่สน.มักกะสันค่ะ
กูซื้อ มา เนี่ยถูกยังไงคือพอกู พอกูซื้อหลาย มึงดูทุบสิบเก้าบาทพอกูมี มี
ไปที่สมุทรสาคร
20
เจ็บนั่น
ค่ะ
บาท
เนี่ย
มีชาวไทยใหญ่คนหนึ่งนะคะไม่มีเงินกลับบ้านก็เลยไปขโมยพัดลมวัดเพื่อที่จะเอาไปขายต่อเอาเงินกลับบ้านแต่ก็ไปไม่รอดนะคะถูกชาวบ้านรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
20 บาทครับ 20 บาทกับ มือเยอะบ่เลยเนี่ยกูว่ากูอยากไปสอบของ นอนนอนบ้านเลย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.
มือเนี่ย เพื่อยัง
กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครได้รับแจ้งก็เข้าไปที่เกิดเหตุเลยนะคะคือวัดราชบำรุงหรือว่าวัดหนองไก่ก็พบพระแล้วก็ชาวบ้านกำลังช่วยกันจับตัว
แก่แค่
อีก
ผู้
มึง
แล้ว
ก่อเหตุลักทรัพย์ไปตรวจสอบพบว่าชื่อนายโมตาแซงเป็นชาวไทยใหญ่นะคะสอบถามเบื้องต้นทราบความว่านายโมเนี่ยขโมยพัดลมของวัดไปแอบไว้ข้างๆตุ่มน้ำหลังศาลารอจะเอาไปขายแต่ว่าชาวบ้านเขามาเห็นก่อนแล้วก็ช่วยกันจับตัวไว้ส่วนสาเหตุที่ทำเนี่ยนายโมบอกว่าต้องการนำไปขายหาเงินเป็นค่ารถพาตัวเองแล้วก็คุณยายกลับบ้านที่เชียงราย
ดีเลย เดี๋ยวลำโพงเลย กูว่าอะไรนี่สองคนเราเลย ตามนี้ ไปกันนี้
ทางเจ้าอาวาสญาติโยมพอได้ฟังเรื่องที่นายโมเล่าแล้วทราบถึงเหตุผลที่ทำ
ไม่นี่ตอน มาเลยเพิ่งแค่เกมไหมอย่าเพิ่งแค่เกม
ก็ บอกว่า นายโมเนี่ยคงอยากจะพายายกลับบ้านจริงๆแต่ไม่มีเงินก็เลยตัดสินใจมาขโมยพัดลมวัดนะคะ
พอเกมไหมแม่เกมกูเกมของกู
ทางพระท่านก็เมตตาสงสารไม่ติดใจเอาความแล้วก็ประสานผู้ใหญ่บ้านติดต่อ
นี่บอกเอาเกมไหม
โอเค
ไปทางหัวหน้าชุมชนไทยใหญ่ให้มารับตัวแล้วก็ส่งตัวทั้งนายโมแล้วก็ยายกลับบ้านที่เชียงรายด้วยค่ะ
เราเกม
เอ้ยทางเราอะ
นี่คือทั้งหมดของข่าว
โอเค
Workpoint เมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกานะคะติดตามรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วติดตามข่าวสารกันต่อในบันจงชมข่าวค่ะ
ก็คือ
หวังว่าครั้งนี้ผิดพลาดนะ เพราะอย่าให้ครั้งนี้ผิดพลาดเลยเถิด
อะไร
โอเค
เรา
โอ้โหมันจะเด้งออกเลย แป๊บนะ อะไรไม่อะ
น่ากดออก
โอเค
มาดีเลย
กดเอียนนะกดเอียน โอเค เขาเป็นสลับ
ที่บอกพี่ว่า สวัสดี ผมเล่นเกมนะครับ
โอเคแค่นี้ก็พอใจแล้ว ทำที่ฟังเห็นได้แล้ว โอเคผม
สวัสดีครับตอนนี้พวกเรากำลังจะเล่น
part แรกก็ประมาณนี้ part แรกผิดพลาดเยอะเลยเนี่ย
เกม Minecraft กันนะครับ
ที่จริงที่ผมจะโหลดมันเป็นกรอบแบบเลี้ยวอ่ะ มันกรอบเลี้ยวเท่าๆกันแต่เนี่ยเฉียงๆแป๊บ
สวัสดีครับตอนนี้ผมกำลังจะเล่นเกม Minecraft มาเล่นกันเลยครับ
มาผมเรามาลองเรามาเล่นกันแล้วเปาะไม่โต ฟ้าหินนะ
มันดูนะครับ เฮ้ยมันสะดุด แต่ครับ
สองสอง
มันสะดุดเลย
สอง
นี่รีบกดดูได้
หนึ่งสองสาม
โอ้นี่ผมก็
หนึ่ง
กดเข้าได้แล้ว นี่ก็จะเล่น ค่า เล่น ABC นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปเล่นกับเซิร์ฟ ABC ผมกำลังพิมพ์นะครับตอนนี้ ผมกำลังกด เล่นที่ผมกำลังจะเข้าไปนะครับ เข้าไปนะครับ กำลังเข้าไปนะครับ มันสนุกนะครับ เข้าไปแล้วครับ นี่มันกำลังเข้าไป มันจะมีนะครับ คือมัน
คลิปแรกก็ประมาณนี้แล้วกันนะ
มันเสริมมึงเอาไว้ในนี้นะเขาไม่ไว้มันก็ ซ้ำไป
โอเคผมงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ
เอาไว้มันก็ เอา เอา
งั้นคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้ผมงั้นก็บ๊ายบายผมคลิปซีซั่นแรกครับผม